สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยกับพาชมสวนก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเปริคินนะคะ ปุ๋ยใหญ่ต้นกล้าจากข้างในอันที่ปลูกหลายๆนั่นแหละค่ะมาไว้ข้างนอกนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นบักเขือเชอรี่นะคะ มันซืนเหรอคะ เพราะว่าผ้าให้น้ำ เอาน้ำใส่แล้ว นี่ก็ต้นบักพริกค่ะ จักสิใหญ่ทันกินบ่เพราะว่าได้พันธุ์มาช้านะคะ ปุ๋ยได้พันธุ์มาจากอิตาลีนะคะ ก็เลยเพิ่งจะได้เพาะนะคะ ออก ออกต้นได้ประมาณนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบักเขือเทศนะคะ นี่ก็จะเป็นบักเขือเทศอันใหญ่ลูกใหญ่ค่ะนี่ น่าจะทันกินอยู่ดอก <laughs> ย่านแต่สิหนาวก่อนนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คะน้า คะน้ายักษ์ค่ะ อันนี้ต้นที่กำลังขึ้นนี่ก็จะเป็น อ่า อันติโชกนะคะ อันนี้ก็กระเทียมหอมค่ะ ต้นกระเทียมหอมเนาะ นั่นก็ต้นอันพริกปาปริก้านะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตระกูลถั่วค่ะ แม่ให้มาบางหัน ตอนเพิ่นส่งเอกสารมาให้ ถั่วไว้จิ้มน้ำน้ำจิ้มค่ะบ่แม่นถั่วเอิ้นถั่ว ถั่วอิหยังดอกปุ๋ยก็บ่รู้คือกันล่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้ามันใหญ่มีเมล็ดนั่นแหละ แบบว่าหน่วยมันจะคล้ายๆอันไอ้ถั่วอิหยังน้อบ่แม่นถั่วพูดอก อ๋อหน่วยมันสิคล้ายๆถั่วลันเตาแต่ว่ามันมีเม็ดข้างในค่ะ เอามาต้มกินน้ำแจ่วแซ่บแซ่บนี่ก็ อืม หน่อไม้นะคะกำลังแตกหนอกนะคะกำลังแตก นั่นหมายความว่าเขาสิเจริญเติบโตให้เฮาอยู่เห็นบ่คะ ตอนแรกคิดว่าสิตายเด้ซ้ำนี่ดีนะมันใหญ่ให้นี่ค่ะมื้อนี้ก็พาเห็นบ่คะ เอาเหล็กมาทำเสาให้ต้นบักเขือเทศค่ะ เบิ่งโอ้ยลำมันใหญ่ขนาดเด้อนี่ จักพันธุ์อิหยังดอก ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะบักเขือเทศมีหลายพันธุ์ในสวนนี่ก็ได้ เบิ่งนะคะ ยอดฟักทองหลายหลายตอนนี้ปลูกแค่เจ็ดต้นเองค่ะ เบิ่งมันเฟียไปทั่วละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ คือกัน เบี้ยบักพริกนี่แหละค่ะยังบ่ทันย้าย ยังบ่ทันมีเวลาช่วงนี้ มีเบี้ยเฮ็ดอยู่ เก้ ย่า อันนี้ก็ต้นเปลิคินนี่แหละค่ะผักชี ผักสลัดก็อยู่ใต้ๆต้น บะเขือเทศนี่แหละค่ะ นี่ก็ผักขมเพาะใหม่ ผักชี บะเขือเทศเชอรี่ปุ้ยว่าอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าสิสุกละ นี่ก็ต้นบักถั่วนี่เห็นบ่คะ มันดอกละดอกสีม่วงเห็นบ่ อันที่มันกำลังน้อยๆอยู่นั่นก็อ่ามี มีหอมกับกระเทียมหอมค่ะหอมแดงเด้อนั่นแต่ว่ามันเป็นหอมแดงพันธุ์ใหญ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้ เห็นบ่คะเมล็ดพันธุ์ ผักชีค่ะ ต้นผักชีไทย เบี้ยมัน เห็นบ่คะที่ว่าบ่ได้เก็บนะ ก็เลยต้องเพาะใหม่เพื่อที่จะเอาหากมันเก็บไว้กินนะคะ จะได้เอาแซ่นี่ก็ต้นบักแลดิดค่ะ โอ้ยมันเพาะแป๊บเดียวเกิดค่ะเบิ่งกำลังงามแล้วค่ะอันนี้สีหลากสีเด้อค่ะ สีขาวสีม่วงสีส้มนั่นนี่ บักแลดิดค่ะอันเก่าก็ยังทันกินหมดอยู่ค่ะ นี่ค่ะอันเก่า เยอะแยะไปหมดละ แลดิดนี่นะคะ เห็นบ่หน่วยสีแดง บักแลดิดรสชาติมันก็สิคล้ายหัวใจเอ่อไชเท้า มอเตอร์ไฟนะคะ ยาเวลยาไอ นะคะสามี ปั๊มน้ำเขาปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำฮอดพักค่ะพี่น้อง อันนี้คือแปลงห้าวฮอดไม้เอ้ยแม่แปลงห้าวปลูกไหม อยู่กะอยู่ถ่ายถ่ายกันเนี่ยแหละ มาให้น้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ ความชุ่มชื้น ตอนค่ำแล้วนะคะห้าทุ่ม นะคะ น้ำ สุดหล่อ
Vamos, venga.
Yes ได้ venga เห็นบ่คะน้ำนะคะ เบิงเครื่องปั๊มน้ำ
Quita aquel, no quita tapa allí.
เนาะเรียกที่ตาเอา ข้ามาให้น้ำซื่อๆเนี่ยค่ะมาหดน้ำนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ